เปิดตัวแล้ว OPPO K10 Energy ใช้ชิป Snapdragon 778G พร้อมจอ 120Hz RAM จัดเต็ม 12 GB กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล ในราคาประมาณ 11,200 บาท ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง OPPO K10 Energy ที่มีจุดเด่นด้านหน่วยความจำแรมขนาด 12 GB และชิปประมวลผลระดับกลางรุ่นใหม่ อย่าง Snapdragon 778G โดย OPPO K10 Energy เป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นประสิทธิภาพการใช้งานเป็นหลัก โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.59 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 778G ให้แรมจัดเต็ม 12 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องเสริมความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำและสีน้ำเงิน มีระบบระบายความร้อนในตัว ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 30 วัตต์ สมาร์ทโฟน OPPO K10 Energy มีราคาอยู่ที่ 2,199 หยวน หรือประมาณ 11,200 บาท โดยจะเริ่มจำหน่ายที่ประเทศจีนเป็นที่แรกครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ